สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Gastown นะครับใน Vancouver ประเทศ Canada ครับ ตัว Gastown นะครับก็เหมือนกับว่าเป็นตัวเอ่อเมืองเก่านะครับ ในตัวเมือง Vancouver เลยนะครับ ก็ลองดูบรรยากาศรอบๆก็ได้ครับ นี่ มันก็ชวนให้นึกถึงในอดีตอยู่นะครับ แล้วก็ตัว Gastown นะครับแลนด์มาร์คของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวหอนาฬิกานะครับ ที่มันเป็นไอน้ำนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินเลยนะครับ ในถ้ามา Gastown เราต้องมาถ่ายรูปกับเจ้าหอนาฬิกาไอน้ำอันนี้ครับ แต่ <laughs> อันนี้ผมจะไม่ได้มาพูดถึงอ่าตัวเมือง Gastown นะครับ ผมจะพาทุกคนมากินครับคลิปนี้ ก็ตอนนี้ครับอยู่ที่ร้าน The Old Spaghetti Factory นะครับ ก็ร้านนี้เนี่ยเห็นในรีวิวก็มีคนแนะนำครับ ให้ลองมากินดูนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมากินดูครับ นี่จะเป็นเมนูนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมว่าจะสั่งเป็นนี่ครับ ตัวซีฟู้ดเฟตตูชินี่นะครับเอ่อมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง นี่เป็นเหมือน appetizer นะครับ ก็มาเคาน์เตอร์ครับ มาแล้วนะครับซีฟู้ดเฟตตูชินี่แล้วก็อันนี้ครับของหวานไอติมวานิลาครับ ก็หลังจากที่กินเสร็จนะครับ ผมก็รู้สึกว่าตัวสปาเกตตี้อ่ะตัวครีมนี่อร่อยมากเลยนะครับ แต่ตัวไอศครีมตัวซุปที่ผมสั่งมาก็เฉยๆนะครับ ไม่ได้แบบว้าวมากขนาดนั้น แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วิดีโอของผมด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาไปกินที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย